สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Landverse นะครับ ก็เปิดมาประมาณสัปดาห์นิดๆแล้วสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ และยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันสมัคร ไอ ดี เกมยังไง มันผูกกระเป๋ายังไง เติมเงินยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนให้หมดทุกขั้นตอนเลย ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปรับชมกันครับ มาอันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาในเว็บของเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นลิงก์พิเศษอะไร แต่ว่ารออยู่นะ เข้ามาถ้าคุณอยากจะอ่าน white paper ก็กดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดของเกมนี้นะ กด register now นะครับ จะเป็นการสมัคร ไอ ดี มาที่แถบนี้นะครับ ให้เรากด continue with Google ไปเลย แล้วเราก็จะสามารถล็อกอินด้วยบัญชี Google ที่เราต้องการจะเล่นเกมเลยนะครับอพอเรากดบัญชี Google ที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ เราต้องกด create account นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ set username password เป็น ไอ ดี password ในการล็อกอินเข้าเกมนะครับ ก็ตั้งไปเลยเนาะ หลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับ เรายังไม่ต้องผูกกระเป๋าไม่ต้องผูกอะไรก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราจะสร้างตัวเด็กอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือจบแล้ว แต่ถ้าเกิด ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หลักของเรานะครับ ก็ให้เรามาผูกกระเป๋าต่อนะครับ ไม่งั้นเราจะเติมตังค์ไม่ได้ ก่อนอื่นต้องสมัคร MetaMask ก่อนนะครับ MetaMask จะเป็นกระเป๋าตังค์ให้กับเรานะ กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเล่นในคอมเนี่ยเราสามารถลงเป็น extension ของใน Google Chrome ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาด้านขวาบนเป็นรูปหมาจิ้งจอกแบบนี้นะครับพอเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ เราก็กดสร้าง wallet ใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี MetaMask มาก่อนนะครับ แล้วก็กดสร้างรหัสผ่านไปนะครับพอถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มคำ สิบสอง กลุ่มคำที่จะไว้ใช้ในการล็อกอินในที่ต่างๆนะครับ มันจะเป็นกลุ่มคำแบบนี้นะครับ คัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเซฟไว้ตรงไหนก็ได้ เก็บไว้ใน Notepad หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งการกด Copy ไว้เนี่ยมันก็จะเรียงลำดับให้เรียบร้อยแล้วนะครับในการล็อกอินเข้าต่อไปเราก็ก๊อปกลุ่มคำทั้งหมดนั้นมาใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอพอเราใส่เรียบร้อยเราก็จะสามารถสร้างกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือบัญชีของเรานะครับ ใครที่ทางด้านขวาบนไม่มีรูปจิ้งจอกขึ้นมานะครับ กดตรงรูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะ แล้วก็ตรง MetaMask นะครับ ให้กด pin เอาไว้นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ก็เรารีเบราว์เซอร์ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาในหน้าล็อกอินใหม่ กด Launch App ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Maxion Account แล้วก็ล็อกอินมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Link Wallet นะครับ Connect Wallet มันก็จะเด้งหน้าต่างโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ใส่ password เข้าไป มันก็จะขอลายเซ็นแล้วก็กดเซ็นชื่อเข้าไปนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็กดยืนยันพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ link Account เท่านี้เราก็สามารถลิงก์กระเป๋าได้แล้วนะครับ อ่ะ กระเป๋าก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการเติมเงินนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเซตเหรียญแล้วก็เซตพวก network ของตัว MetaMask ก่อนนะครับ ตอนนี้มันเป็น อี ที เอช เนาะ ให้เรากดตรงซ้ายบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Add Network เราจะใช้เป็นตัว บี เอ็น บี Chain นะครับ กด Add เข้าไป แล้วก็ Switch to บี เอ็น บี Chain นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น บี เอ็น บี Chain เรียบร้อยแล้ว จากนั้นกลับมาตรงเกม Account นะครับ กดตรง Launch App กด Get Ion Token ตรงนี้นะครับที่มันจะ convert ยู เอส ดี ซี ไปเป็น Ion ให้เรากด contract address ข้างล่างตรงนี้นะครับ กดที่เป็นลูกศรขวาบนตรงนี้นะครับ มันก็จะมาอย่างหน้านี้ กด copy address นะครับ แล้วก็ไปกด import token ในหน้า MetaMask แล้วก็ใส่ address ลงไป นะครับ มันจะขึ้นเป็น ยู เอส ดี ซี ตรงนี้ให้เลยนะครับ เป็นหน่วยของโทเค็น กด add custom token เข้าไปนะครับ กด back กลับมานะครับ ตอนนี้เราจะมีทั้ง ยู เอส ดี ซี แล้วก็ บี เอ็น บี เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้การซื้อขายนะครับ เราต้องมีบัญชีของ Binance ใครจะใช้ Binance หรือว่าจะใช้เป็นแบบอันอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวใช้ Binance ขอสอนเป็น Binance ละกันนะครับ ก็ register ไปนะครับ แล้วก็อาจจะมี verify ถ่ายรูปบัตรอะไรพวกนี้ก็ทำตามขั้นตอนของมันไป ไม่นานก็ approve แล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ต่อมาเมื่อเราสมัคร Binance เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ของมันนะครับ ให้เรากดที่ Buy Crypto เราจะเอาเงินบาทของเรานะครับไปซื้อ ยู เอส ดี ที มาก่อนนะครับ เพราะว่าตรง Binance เนี่ยมันซื้อ ยู เอส ดี ซี เลยไม่ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยเอา ยู เอส ดี ที ไปแปลงนะครับ ก็เลือกแบบนี้ เราจะเติมเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับ แนะนำว่าให้บวกค่าแก๊สไปด้วยนะครับ แบบว่าถ้าเกิดจะเติม ห้าร้อย เราอาจจะเติมสัก หกร้อย บาทนะครับ เพื่อเอาเหรียญไป convert เป็น บี เอ็น บี มาเป็นค่าแก๊สด้วย อ่ะ เสร็จปุ๊บพอเรากด buy ยู เอส ดี ที นะครับ มันก็จะจับคู่กับคนขายให้เลยเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็เลือกก่อนนะครับว่าเราจะเอาเป็นยังไงชำระด้วยอะไรนะครับพอเรากด confirm ตรงนี้นะครับ มันก็จะจับคู่กับคนขายให้ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ให้นะครับ อันนี้เรียกว่าการเทรดแบบ พี ทู พี นะครับ ก็คือเราจะซื้อขายเหรียญกับคนจริงๆ ในหน้าเว็บก็ให้เรามาตรงเทรดนะครับ แล้วก็กด พี ทู พี ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกด buy crypto นะครับ อยากจะเลือกคนเองได้เหมือนกันนะครับ ในโทรศัพท์ในแอปก็ได้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ ขั้นสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เราอยากเติมเท่าไหร่ก็ลองใส่ไปนะครับ อย่างเช่น ห้าร้อย อ่ะ มันก็จะจับคู่ร้านค้าให้นะครับ กรองมาให้ว่ามันมีร้านไหนขายบ้างประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะอยู่ในหน้า funding funding ที่เป็น ยู เอส ดี ซี ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาข้างบนเลย ให้เรากด convert นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอา ยู เอส ดี ที เปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ เราก็เลือกว่าเป็น ยู เอส ดี ซี นะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เราก็ convert ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ เป็น ยู เอส ดี ซี อันนึง เสร็จแล้วก็ให้มันเหลือไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ convert เป็น บี เอ็น บี เพื่อเป็นค่าแก๊สนะครับ สอง อันนะ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในการส่งไปที่ MetaMask นะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้ด้วย เราก็อาจจะแลกเกินไว้นิดนึงเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะแลกมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าทุก transaction เนี่ยมันจะใช้ค่าแก๊สซึ่งเป็น บี เอ็น บี ทั้งหมดเลย ก็แลกเผื่อๆไว้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมให้ดูอาจจะไม่เห็นตัวเลขนะครับอ่ะทีนี้พอเราเจอ ยู เอส ดี ซี ในกระเป๋าแล้ว เราจะส่งไปที่ MetaMask แล้วนะครับ ก็ให้กดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด withdraw มันก็จะให้เราเลือก address ตรงนี้นะครับ ซึ่ง address ตรงนี้เนี่ยเราเอาจากไหนก็กดที่ MetaMask ขึ้นมานะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับอ่า network ที่เลือกก็ต้องเป็น บี เอส ซี หรือว่า บี เอ็น บี Chain นะครับ อันที่เราเลือกเอาไว้เป็น network อันนี้ก็พยายามดูดีๆนะครับว่าเลือกถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คตรงนี้ด้วยเนาะ เช็คตรงกระเป๋าด้วยนะครับ ว่าตรงเนี้ยซ้ายบนอ่ะมันเป็น บี เอ็น บี Chain หรือเปล่านะครับ ให้มัน chain ตรงกันนะ แล้วเราก็ดูว่าเราจะส่งไปเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย แลกมาเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดถอน แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำอีกรอบนึงนะครับ มาที่ตัว บี เอ็น บี แล้วก็จุดสามจุดเหมือนเดิมนะครับ กดถอน แล้วก็ไปที่ address เดิมนะครับ เป็น บี เอส ซี แล้ว บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับว่าเราจะส่งไปที่กระเป๋า MetaMask เท่าไหร่ แล้วกด withdraw เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ให้เรากลับมาที่หน้านี้นะครับที่เราเข้าไว้ตั้งแต่แรก กด connect wallet ไปเลยนะครับ มันก็จะเชื่อมกระเป๋ากับเราประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ดูว่าเราจะมีตัว ยู เอส ดี ที เท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเนาะว่าจะแลกเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็จะขออนุญาตจากเรา ก็กด allow to use ยู เอส ดี ซี นะครับ ตรงนี้ก็กด max ไปเลย แล้วกดถัดไปนะครับ กด approve พอมัน success เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนจาก allow เป็น mint ion ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับว่าเราจะแลกเปลี่ยนเป็น ion เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ ion เข้ามาแล้วนะครับ กดที่ launch app นะครับ แล้วก็ top up กดเชื่อมกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเรามีกี่ไอออน แล้วเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะเติมแพ็คไหน กดเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องนะครับ เลือก ไอ ดี ให้ถูกต้อง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตก่อน กด approve เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซื้อ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปที่ตัวละครเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองจบแล้วนะครับสำหรับการเติมเกม Ragnarok Landverse ส่วนเรื่องของการขายนะครับ ตรง Launch App เนี่ยจะมี Inventory ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวละครเราขึ้นมา แล้วก็มีของข้างในตัวเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถมิ้นเข้ามาเพื่อขายได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็กดเล่นๆไปอันนึงนะครับ ซึ่งมันจะมีค่าธรรมเนียมคืน หนึ่งร้อย Moonstone ด้วยนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ากดเล่นเลยครับ นี่นะครับ พอเรากดเลือกของปุ๊บเราจะสามารถ mint เอฟ ที ได้ แล้วก็จะเสีย หนึ่งร้อย Moonstone นะครับ พอมาอยู่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะขายหรือเปล่านะครับ ถ้าเราขายก็กดขายตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดขายมา มันจะมีให้เลือกขั้นต่ำราคาก็คือ สิบ ไอออนเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดวางขายไปประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเติม วี ไอ พี นะครับ ซึ่ง วี ไอ พี เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Moonstone อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติม วี ไอ พี เนี่ย เราจะไม่สามารถมีไอเทมขายในเว็บได้นะครับ ผมถ้า Moonstone ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ใครที่จะเติมก็แนะนำว่าให้ซื้อ วี ไอ พี ไว้ด้วยนะครับ เป็นของจำเป็นของเกม Ragnarok Landverse นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะวุ่นวายไปหน่อยนะครับ เพราะว่าครั้งแรกมันก็จะงงๆนิดนึง เดี๋ยวพอเราเคยทำแล้วนะครับ เราก็จะรู้ขั้นตอนว่าเอ้ยต้องกดตรงไหนบ้างไปตรงไหนต่ออะไรอย่างนี้นะครับ หวังว่าจะไม่งงและสามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้ขึ้นฟีดและเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับแล้วทุกคน บ๊ายบาย